เอาครับ เกมยังศูนย์ศูนย์อยู่แฮมิลตัน เปิดมาได้สวยเลอสันบังเลอสันชิมขึ้นมาให้กับกฤษณะหลุดเข้าไปกฤษณะยิงลูกนี้ไปติดเซฟแล้วก็จะซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหธนชัย ณัฐวุฒิให้บอลมาทัศนพงศ์ไหลเข้ามาให้เลอสันเลอสันหยอดตรงโด่งเข้าไปแฮมิลตันเรียบร้อยครับคราวนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหนองบัวพิชญจาก
เลอสันยิงเลยครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เฉียวเสาขวามือของปฏิวัติคำไหมนะครับฟรีคิกโดยเลอสันเทียมราช
ในครึ่งหลังก็มีจังหวะโหม่งของเฉลิมศักดิ์ถึงสองครั้งด้วยกันนะครับทางเทโร ส่วนหนองบัวนี่ก็พยายามหาจังหวะเพิ่มเติมอยู่พักกลับหลังมาแฮมิลตันลูกนี้ยิงครับโอ้โห พักอกให้กับทางเลอสันครับแต่ยิงเบาไป
บอลยังไงครับออกขวาชัดชัยชัดชัยหยอดโด่งเข้ามาลูกนี้อ้าวบอลตกมาเลอสันโอ้โหแล้วก็จิ้มโดยแฮมิลตัน เอาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ทางฝั่งของหนองบัวพิชญไล่ตามตีเสมอได้ในช่วงต้นเกมเหมือนกัน หนองบัวขึ้นบอลมาอยู่ที่ชัดชัย เปิดขึ้นหน้าไปจังหวะนี้กิติพงศ์ คืนกลับไปชัดชัยหยอดโด่งๆเข้ามาแฮมิลตันโมงตั้ง เหมือนก็จะโมงทำประตูด้วยตั้งด้วยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
เกมนี้ไม่มีหยุดเลยครับตอนนี้นี่ครับ หนองบัวพยายามจะทวงประตูคืนเลอสัน เปิดมาตรงกลางแล้วก็เจ้าเดิมเลยครับแฮมิลตัน โมงลูกนี้แต่ว่าบอลเบาเกินไป ยุทธพงศ์ ศิลพันธ์ คืนไปที่ยุทธพงศ์ครับจี้มาเลอสัน เลอสันเข้าขวาแล้วลองกดลูกนี้บอลตกพื้นโอ้โหแต่ว่าก็ไปตรงตัว เอาละครับเล่นเร็วเลยครับแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหแฮมิลตันได้โมงด้วยครับแต่ว่าโหนไปหน่อย จังหวะเล่นฟรีคิกเร็วของหนองบัวเกือบตีเสมอได้ ทีมเยือนครับ